สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาตัดต่อนะคะ ตัดต่อเกงยีนตัวนี้กับเก็บขาเข้าให้เหลือ7 นิ้วนะคะ ทำขาเล็ก ทำปลายขาเล็กให้เหลือ7 นิ้วนะคะ วิธีเราก็วัดความยาวมานะคะ ลูกค้าต้องการที่39 นิ้วเราก็วัดมานะคะ ขีดแล้วเราก็ตัดเลยนะ ตัดตรงที่เราขีดนี่เลยนะ พอเราตัดตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็มาตัดนะคะ อันนี้คือเส้นได้นะคะ เราก็ตัดสูงขึ้นไปนิดนึง ประมาณเซนหนึ่งนะ ตัดแล้วก็เลาะเส้นได้เดิมออกนะคะ ทำสองข้างให้เหมือนกัน เราตัดปลายขาเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาทำ ขาให้เล็กนะคะ ขาให้เล็ก เราก็จะทำขึ้นไปประมาณเข่านะคะ ประมาณเข่าจากปลายขาเนี่ย ลูกค้าต้องการให้เหลือ7 นิ้วนะคะ เราก็วัดจากด้านนี้นะคะ จับตรงตะเข็บใต้ขาเนี่ยให้มันพอดี แล้วเราก็ให้มันล้ำมาทางนี้นะคะ แล้วก็วัด7 นิ้วนะคะ แล้วก็ขีดหายไปประมาณนี้นะคะ ประมาณเข่า เพราะว่า ลูกค้าต้องการลายด้านข้างไว้นะคะ เก็บลายด้านข้างไว้ ไม่ให้เราเลาะนะคะ เราก็ต้องไปเลาะขาใน แต่ขาในอ่ะมันมีตะเข็บคู่ เราก็ต้องเลาะตะเข็บคู่ก่อนนะเพื่อนๆ ขีดไว้ประมาณนี้แล้วก็เลาะตะเข็บออกก่อนนะคะ เลาะตะเข็บเดินคิ้วอะ จริงๆมันจะหยุดอยู่แค่เข่าไม่ได้นะ มันต้องไล่สไลด์ขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อนๆ ได้ที่เขาเย็บคิ้วมามันเป็นด้ายโซ่นะ ก็เลาะง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็หาจุดนะ ด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ดึงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นโซ่เนี่ยมันจะดึงง่าย แต่ถ้าเป็นแบบเย็บมายากหน่อย เดี๋ยวเราก็จะเก็บด้ายเส้นนี้ไว้เย็บใหม่นะคะเลาะออกมาทั้งสองข้างให้เหมือน เอาด้ายโซ่ที่เราเลาะออกนะคะ มาต่อกันนะคะ มาต่อกันไว้ เดี๋ยวเราเอามาเย็บคิ้วให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าด้ายเราถึงจะใช้สองเส้นคู่มันก็ยังไม่ใหญ่เท่าตัวนี้เนาะ และนี่มันกระยุกกระยิกอย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาไปรีดนะคะ เอาไปรีดให้มันเรียบ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บตามขีดนะคะ ตามที่เราขีดไว้7 นิ้ว เข้าเยอะขนาดนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเข้าเยอะเกินนะ ถ้าหากว่า เข้าเยอะขนาดนี้จริงๆแล้วมันต้องเข้าทั้งสองข้าง มันถึงจะไล่สวยนะ แต่ว่าลูกค้าเขาอยากจะ เก็บไอ้ลายตรงเนี้ยข้างๆไว้เนี่ย ก็เลยต้องมาเข้าข้างเดียวนะคะ ก็เย็บทั้งสองข้างให้เหมือนกัน เย็บเสร็จแล้วก็เจียนออกนะคะ เหลือตะเข็บไว้ประมาณครึ่งนิ้วใหญ่หน่อยนะ เผื่อว่าเราต้องแก้ออกหรืออะไร เผื่อว่าขากางเกงมีปัญหา เสร็จแล้วก็เอาไปโพ้งนะคะ แล้วก็มาคิ้ว พอโพ้งเสร็จนะคะ เราก็เอาไปรีดนะคะ ไปรีดล้มตะเข็บเพื่อที่จะเช็คขา ว่ามันจะเท่ากันไหมนะคะ สองข้างนะคะ ไปรีดก่อน วิธีเช็คขาว่าเท่ากันไหมนะคะ เราก็จะจับแบบนี้นะคะ รีดตะเข็บนะคะให้เรียบนะคะ ให้เรียบนอกในเลยนะ แล้วเราก็วางแบบนี้นะคะ วางสองขาทบกันแบบนี้นะ แล้วเราก็มาดูว่าเนี่ยความใหญ่ มันเท่ากันหรือเปล่านะคะ ปลายขาก็ได้7 นิ้วพอดีตามที่เราวัดนะคะ ทีนี้เราก็จะมา เย็บกลับ เอาอันนี้กลับออกมาเพื่อเย็บต่อขานะ อ๋อไม่ใช่นะคะ ต้องคิ้วก่อนนะคะ คิ้วก่อน เวลาคิ้วเราก็จับคิ้วแบบนี้เลยนะ กระดึบกระดึบเอานะคะ ขออภัยที่จะ มาเช้าผัดกับข้าวกับข้าวเข้าคอ ฉุนไอตลอด แล้วก็คิ้วตะเข็บใต้ขาที่เราเลาะออกก่อนนะคะเนี่ยโดยการแบบว่ากระดึบเข้าไปในขาแบบเนี้ย ขามันเล็กมันก็จะ เย็บยาก หน่อยนึงนะคะก็ค่อยๆทำไปทำสองข้างให้เหมือนกันนะคะ เมื่อเราเอาขากางเกงที่ตัวเข้านะคะปลายขาเราก็ต้องเอาเข้าด้วยนะคะ7 นิ้วเหมือนกัน เย็บเข้า7 นิ้วเหมือนกันนะเพราะว่าถ้ามันไม่เข้ามันจะไปต่อกับตัวกางเกงไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บต่อขานะคะพอเราตัดให้ได้7 นิ้วเท่ากันแล้วเราก็มาเย็บต่อขานะคะ เอาตะเข็บ ที่มีคิ้วนะคะให้ตรงกันนะคะแล้วเราก็เย็บ ให้ห่างจาก เส้นที่เราเลาะออกนะคะนิดนึง เส้นที่เราเลาะนะคะมันจะมีอยู่เส้นที่เราเลาะได้ออกอะ่ะแล้วเราก็เย็บสูงขึ้นมานิดนึงนะคะประมาณ18พอเราเย็บต่อกันเสร็จแล้วเราก็มาคิ้วนะคะตรงไหนที่มันหนานะคะที่มันหนาแข็งๆเราก็หาอะไรมาตอกนะ ค้อนมันดำนะคะก็เลยกลัวจะเปื้อนผ้าก็เราเศษผ้ามาลองแล้วก็ตอกนะ ถ้าหากว่ามีเหล็กตอกที่มันไม่ดำก็ตอกไปได้เลยนะคะไม่ต้องลองแบบเรา ผ้าสีขาวมันทำยากไงกลัวของลูกค้าเปื้อนนะคะ แล้วเราก็เย็บคิ้วข้างบนนะคะให้ลงเส้นเดิมที่เราเลาะออกนะคะเนี่ยคิ้วที่เราเลาะออกเนี่ย ตรงขึ้นที่สูงนะคะตรงตะเข็บเราก็หมุนจักรช่วยนะคะเพราะว่า บางทีจักรเรามัน ขึ้นหนาไม่ได้ เข็มจะหักนะคะเราก็หมุนช่วยนิดนึง เย็บเสร็จแล้วก็กลับออกมาดูนะคะ กลับออกมาดูแบบนี้ ก็จะได้การตัดต่อแบบนี้นะคะ อันนี้ข้างใน อันนี้ข้างนอกนะคะ ตอนแรกว่าจะใช้ด้ายที่เลาะออกแล้วเย็บสรุปคือเย็บไม่ได้ มันใส่เข็มแล้วด้ายขาดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ การตัดต่อแล้วก็ทำขาให้เล็กเหลือ7 นิ้วนะคะ ผ้ามันหนาเนาะมันก็จะมีการแบบว่า ใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนี้นะเนี่ยไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ วิธีการตัดต่อค่ะ